หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ 2 ถึง 3 ชั่วโมงหนักที่สุดเลยจ้าพี่น้อง แม่ลำไพพาพี่น้องลงมาเยี่ยมชมสวน ลงมาเบิ่งสวน แล้วมาเอาแนวทางในการปลูกพืชปลูกผักในช่วงหน้าฝน สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวน มาเยี่ยมชมสวนจ้าพี่น้อง อัปเดตชมสวน แล้วก็เบิ่งไอเดียการทำสวน ว่าเฮ็ดผักในช่วงหน้าฝนเฮ็ดจั่งใดสิได้กินได้ขายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแค่กินจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาได้ลงมือเฮ็ดแล้ว เฮาก็อยากให้มีรายได้ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเกษตร เฮ็ดให้มีรายได้ตลอดทั้งปี สิปลูกพืชปลูกผักจั่งใดให้ปลอดภัยในช่วงฝนตกหนักๆ เร่งๆ และน้ำท่วมขังจ้าพี่น้อง แนวทางนี้สำหรับมือใหม่ผู้ที่อยากมีรายได้ในช่วงหน้าฝน จะปลูกพืชหยังที่มันรอดปลอดภัยจากพายุ จากน้ำฝน จากวิกฤตภัยต่างๆ ที่จะเข้ามาแบบเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ การปลูกพืชปลูกผักในช่วงนี้ แม่ลำไพจะเน้นเป็นแปลงยกแคร่เด้อจ้าพี่น้อง แปลงยกแคร่ก็เฮ็ดบ่ยากจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ แล้วก็ต้นทุนบ่สูง สำหรับมือใหม่สามารถเข้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าที่แม่ลำไพให้วิธีเฮ็ดไปเนาะจ้าพี่น้อง ให้วิธีเฮ็ดไปสำหรับการเฮ็ดแปลงยกแคร่แบบง่ายๆ แบบประหยัด และเป็นการปลูกพืชปลูกผักที่รอดปลอดภัยจากฤดูฝน จากน้ำท่วมขังในช่วงนี้ เน้นเป็นปลูกกระถางจ้าพี่น้อง แม่ลำไพขอแนะนำพี่น้องว่าให้เน้นเป็นปลูกกระถางเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกกระถางแล้วก็เฮ็ดเป็นแปลงยกแคร่ หรือว่าเป็นแปลงยกขอบ แต่บางพื้นที่ทำแปลงยกขอบแล้วก็ยังบ่รอดปลอดภัยจ้าพี่น้อง เป็นหยัง เพราะว่าน้ำเพิ่นท่วมเพิ่นขังคือเก่าจ้าพี่น้อง น้ำเพิ่นท่วมเพิ่นขังคือเก่า แม่ลำไพเลยแนะนำพี่น้องให้เน้นเป็นแปลงยกแคร่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นแปลงยกแคร่ เป็นแปลงยกขอบแบบนี้ สำหรับถ้าพื้นที่ใดสูงแล้วก็น้ำบ่ท่วมบ่ขัง ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้จ้าพี่น้อง เอาก้อนอิฐมาเฮ็ด หรือว่าจะปลูกใส่กล่องโฟม จะปลูกใส่กล่องโฟมก็ได้ หรือว่าถ้ามีวัสดุแนวอื่นก็ที่ว่าเป็นกระเบื้อง หรือว่าเป็นสังกะสีอิหยังประมาณนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง ถ้ามีหยังก็เอาอันนั้นจ้าพี่น้อง แต่ว่าเน้นให้เป็นแปลงยกขอบ แล้วก็เป็นแปลงยกแคร่ สำหรับผักหอมปลูกใส่กระถางก็ได้จ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็ปลูกใส่กระถาง 8 นิ้ว โซนทางข้างนี้แม่ลำไพเอาพริกดำลง แล้วก็เอากระถางผักหอมมาวางเนาะจ้าพี่น้อง บวบ คะน้า แม่ลำไพก็ยังคงปลูกได้อยู่จ้าพี่น้อง ก็ยังคงปลูกได้อยู่ คะน้าก็ถือว่า เป็นผักที่ทนต่อสภาพหน้าฝนจ้าพี่น้อง ก็คือเม็ดฝนบ่สามารถสิเฮ็ดให้ใบเพิ่นฉีกเพิ่นขาด หรือว่าเพิ่นเสียหายได้ง่ายๆ จ้าพี่น้อง เป็นผักที่ทนพอสมควรในช่วงหน้าฝนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับคะน้า แม่ลำไพจะเน้นเป็นหอม แล้วก็คะน้าจ้าพี่น้อง แล้วก็จะเป็นพวกไม้เลื้อยเนาะ ต่างๆ จ้าพี่น้อง อันนี้คือเป็นแนวทางสำหรับคนอยากเฮ็ดเกษตร เอฟซีที่อยากเฮ็ดเกษตร อยากปลูกพืชปลูกผักให้มีรายได้ตลอดทั้งปี และสิ่งที่แม่ลำไพจะเฮ็ดต่อไปในช่วงฝนตกเร่งๆ ก็คือเป็นผักลอยฟ้าจ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็จะเริ่มลงกระถางละ แปลงลอยฟ้าเริ่มลงกระถางละจ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้คือเว้นเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์มาแล้วจ้า บ่ได้รดน้ำผักจ้าพี่น้อง เพราะว่าฝนตกอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ หน้าฝนนี่ฝนจะตกเรื่อยๆ บางพื้นที่ก็ท่วมก็ขังไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับการเฮ็ดเกษตร ที่สิเฮ็ดได้ตลอดทั้งปี แล้วก็หน้าฝน ในช่วงน้ำท่วมขังก็คือ ปลูกพืชปลูกผัก ใส่กระถาง ใส่แปลงยกแคร่ยกขอบ และทำเป็นลอยฟ้าจ้าพี่น้อง ทำเป็นลอยฟ้าในบางพื้นที่ ถ้าน้ำท่วมขังแม่ลำไพก็แนะนำให้ทำเป็นลอยฟ้าเนาะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ สำหรับการ แล้วก็วิธีทำแปลงลอยฟ้ากับผักลอยฟ้า สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้ำท่วมขัง ก็จั่งค่อยคอยชมคอยติดตาม ติดตามแม่ลำไพได้จ้าพี่น้อง แม่ลำไพจะพาพี่น้องเฮ็ด แล้วก็จะให้วิธีต่างๆ ไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แปลงยกแคร่แบบนี้ก็เฮ็ดได้ง่ายๆ จ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายที่สุด แม่ลำไพจะเน้นเฮ็ดแบบนี้จ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้คือเอาก้อนอิฐมารอง มารองเป็นขาหรือว่าเป็นฐานแบบนี้ เพิ่นจะมั่นคงกว่า เพิ่นจะอยู่ดีกว่าเฮ็ดตีขาใส่จ้าพี่น้อง ตีขาตอกขาใส่แบบนี้ ถ้าตอกขาใส่แบบนี้ ถามว่าอยู่ได้โดนปานใด แม่ลำไพอยู่ได้ 2 ปีแล้วจ้าพี่น้อง ก็อยู่ได้ 2 ปี คือเพิ่นสึกหรอเพิ่นหยัง เฮาก็ค่อยซ่อมค่อยแซมเพิ่นไปจ้าพี่น้อง อยู่ได้ 2 ปีแล้วเด้จ้าพี่น้องนี่ อยู่ได้ 2 ปีแล้วก็ทนคือกันจ้าพี่น้อง แต่เพิ่นจะใช้ไม้หลายแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดยากกว่าเนาะ จะเฮ็ดยากกว่าที่เอาก้อนอิฐรองแล้วก็เป็นฐานจ้าพี่น้อง อันนี้คือสำหรับแนวทางในการเฮ็ดแปลง แล้วก็แนวทางในการปลูกพืชปลูกผักในช่วงหน้าฝนจ้าพี่น้อง สามารถนำไปเป็นแนวทาง นำไปปรับประยุกต์ใช้ แล้วก็เน้นเป็นพวกพืชที่อายุยืนแหน่ ก็คือพวกมะละกอเด้อจ้าพี่น้อง มะละกอ พริก มะเขือ แต่แม่ลำไพทยอยลง ทยอยลงมะละกอ เริ่มได้เก็บขายตั้งแต่ช่วงแล้งที่ผ่านมา เริ่มทยอยลง หน้าแล้ง หน้าแล้งปีหน้านี่คือแม่ลำไพสิมีมะละกอขายตลอดทั้งปี ได้ทุกมื้อก็แม่นมะละกอจ้าพี่น้อง ได้ขายดีแล้วก็ผลผลิตที่คุ้มค่าที่สุดก็คือมะละกอ แม่ลำไพก็เลยแนะนำว่าอยากให้พี่น้องปลูกไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ปลูกมะละกอทิ้งไว้จ้าพี่น้อง 4 เดือน 5 เดือนก็ได้หมากได้ผลแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับมะละกอก็บ่ได้ใช้เวลาอิหยังมากมายจ้าพี่น้อง 4 ถึง 5 เดือน พ้นหน้าฝนหน้าหนาวนี่ก็เริ่มก็มีผลผลิตออกขาย ก็จะเป็นพวกมะละกอเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แต่ผลผลิตอย่างอื่นก็คือบ่ขาดบ่เขินจ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็ทยอยลงปลูกลงค่อยปลูกไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง การเกษตรบ่มีที่สิ้นสุด การเกษตรบ่มีวันหยุด การเกษตรบ่ได้แข่งขันกับผู้ใด แต่แข่งขันกับตัวเฮาเอง แข่งขันกับใจเฮาเองจ้าพี่น้อง เฮ็ดดู๋ได้หลาย ขยันได้มาก ก็คือการเฮ็ดเกษตร หลายๆ คนบอกว่าเฮ็ดเกษตรแล้ว มันบ่พอกินบ่ใช้ บ่พอใช้ มันล้มละลาย อันนี้ก็คือ สาเหตุหลักๆ ก็คือใจจ้าพี่น้อง อยู่ที่ว่าใจเฮาบ่สู้เนาะ และก็ความขยันบ่เพียงพอจ้าพี่น้อง บ่แม่นขยันธรรมดากับการเฮ็ดเกษตรสิให้มีรายได้ตลอดทั้งปี ขยันอีหลีอีหลอจ้าพี่น้อง ขยันอีหลีอีหลอก็คือเฮ็ดตลอดทั้งปี และก็ฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีอุปสรรคเข้ามาให้เฮาได้แก้ ได้ฝ่าได้ฟันจ้าพี่น้อง เฮาต้องแก้ เฮาต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ เจออุปสรรค เจอปัญหา ยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งมีประสบการณ์จ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดเกษตรมันสิโลกสวยเด้จ้าพี่น้อง เฮ็ดเกษตรโลกบ่สวย บ่ราบรื่นเสมอไป บ่ตลอดไป แต่เฮาก็ต้องใช้สติปัญญา ความฉลาดเฉลียว แก้ปัญหา และปรับสภาพ ปรับวิธีการปลูก การเฮ็ด การทำให้เข้ากับสถานการณ์ในแต่ละช่วง แต่ละจังหวะ แต่ละปี หลากหลายฤดูกาลจ้าพี่น้อง จะทำง่ายหน้าเดียวฤดูเดียวก็คือช่วงหน้าหนาว แต่ช่วงนั้นปัญหาก็คือผลผลิตล้นตลาดจ้าพี่น้อง ผลผลิตล้นตลาด บ่เป็นราคา ขายยาก ขายบ่ได้ในบางพื้นที่ แต่ในช่วงหน้าฝน ถ้าเฮาใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ใช้สติ ใช้ปัญญาแหน่จักหน่อย จะเฮ็ดให้เฮาทำเกษตร ขายง่ายขายดีได้ราคาเป็นเงินในช่วงหน้าฝน ฝากไว้ให้พี่น้องเอฟซีมือใหม่ เบิ่งไปเป็นแนวทาง เอาไปคิดไตร่ตรอง อันใดดีก็เอาไปนำทำตาม อันใดบ่ดีก็ถิ่มเข้าป่าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางให้มือใหม่อยากมีรายได้ในช่วงหน้าฝน สามารถนำไปเป็นแนวทางได้จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ